ฟังจากปาก หนุ่ม กรรชัย รู้สึกอย่างไรเวลาโดนสังคมด่า ยืนหนึ่งตัวพ่อของวงการจริงๆ เพราะโลดแล่นทำงานมาตั้งแต่อายุยังน้อย สำหรับนักแสดงพิธีกรชื่อดัง หนุ่ม กรรชัย กำเนิดพลอย แม้ปัจจุบันวัย ห้าสิบสอง ปีแล้ว แต่ยังหล่อออร่าสวนทางอายุสุดๆ แม้ปัจจุบันหนุ่ม กรรชัยจะหันมาโฟกัสด้านวงการข่าว ทำให้เขากลายเป็นผู้อิทธิพลไม่น้อย มีผู้คนติดตามและให้ความสนใจตลอด แน่นอนว่ามีคนชอบก็ต้องมีคนเกลียดเป็นธรรมดา ล่าสุดหนุ่ม กรรชัยได้เปิดใจรู้สึกอย่างไรเวลาโดนสังคมด่า รู้สึกเฉยๆ เพราะส่วนตัวมีวิธีคิด สมมุติว่ามีคนเข้ามาทำไมไม่ทำอย่างนู้นอย่างนี้ รายการชั้นต่ำ พิธีกรชั้นต่ำ ก็เลยมองว่าอ๋อ ที่คนเขามาด่าเพราะเป็นการคาดหวังของเขา เพราะคาดหวังกับเราว่าอยากให้ทำอย่างนู้นอย่างนี้ แต่พอเราทำไม่ได้เหมือนเขาโกรธเลยด่า เขาไม่ได้ผิดอะไร เพราะเขาอยากให้ทำ มันเลยทำให้เราเรียนรู้ว่าเรามาอยู่ถึงจุดหนึ่งที่คนกำลังคาดหวังกับเราจริงๆ